ผู้หญิงคนหนึ่งต้องพิสูจน์ตัวเองมากมายขนาดไหน ว่าตัวเองถูกข่มขืน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในโรงแรมและพบว่าตัวเองถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยชายผู้มีอิทธิพลสูงในวงการสื่อ ส่วนคุณเป็นแค่นักข่าวหน้าใหม่ที่ไม่ได้มีเครดิตอะไรเลย ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ขณะไปแจ้งความ ตำรวจก็ปัดเคสคุณทิ้งอย่างไม่ใยดี เพราะขาดหลักฐาน คุณจะทำยังไง ชิโอริ อิโตะ คือหญิงสาวที่เผชิญหน้าเหตุการณ์อันโหดร้ายนี้ และเธอเลือกที่จะสู้กลับกับระบบ เพื่อศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง และศักดิ์ศรีของตัวเธอเอง บันทึกและ footage ติดตามเรื่องราวระหว่างการต่อสู้เกือบร่วม สิบ ปีนี้ ได้เขย่าทั้งญี่ปุ่นในฐานะตัวจุดประกายกระแส MeToo ในประเทศ พร้อมกับส่งสารคดีที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ไปแตะเก้าอี้ผู้เข้าชิงออสการ์ในสาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบห้า Black Box Diaries
すみません。
หลังจากที่อิโตะออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่อสาธารณะ เธอถูกโจมตีว่าอยากดังทำให้ประเทศเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกตั้งคำถามว่าทำไมเพิ่งออกมาพูด แต่งตัวแบบนั้นไปทำไม ถูกเหยียดหยาม ถูกดูถูก ถูกค่อนแขวะถึงเจตนา ผู้คนตำหนิเธอที่เป็นฝ่ายถูกมากเสียยิ่งกว่าตัวผู้กระทำผิดเสียอีก นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมการโทษเหยื่อ เมื่อช่องทางยุติธรรมถูกปิด ผู้รอดชีวิตจึงต้องกลายเป็นทั้งเหยื่อ นักสืบ และนักข่าวในเวลาเดียวกัน หลังจากที่อิโตะเข้าแจ้งความครั้งแรก คดีอาญากลับถูกยุติอย่างรวดเร็ว โดยอัยการอ้างว่าหลักฐานไม่เพียงพอ เพราะเธอมีเพียงแค่ความทรงจำของเธอเท่านั้น และตำรวจก็ไม่ได้พยายามจะควานหาหลักฐานเอาผิดอย่างจริงจังแต่อย่างใด อิโตะจึงลุกขึ้นมาสืบหาหลักฐานให้เพียงพอด้วยตัวเอง ตั้งแต่การตรวจร่างกาย บันทึกการดำเนินการของตำรวจ สำรวจหาการแทรกแซงคดีของผู้มีอิทธิพล สัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ ตั้งแต่โชเฟอร์แท็กซี่ พนักงานโรงแรม ไปจนถึงคนรอบตัวผู้กระทำผิด จนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้หลักฐานสำคัญจาก ซี ซี ที วี โรงแรม ที่เผยให้เห็นภาพของผู้ชายคนนั้น ลากร่างเธอซึ่งเมาและแทบยืนไม่ได้เข้าไปในล็อบบี้ ทว่าแม้จะมีภาพชัดเจน แต่คดีก็ไม่คืบหน้า เพราะชายผู้ก่อเหตุได้รับการปกป้องจากเครือข่ายสื่อและอำนาจทางการเมือง จนถึงขั้นเพิกถอนการออกหมายจับนี่คือเหตุผลที่ทำให้อิโตะต้องหันมาฟ้องคดีแพ่งแทน เพราะคดีอาญาซึ่งหมายถึงความผิดของแผ่นดิน ไม่เคยมีพื้นที่ให้เธอเลยตั้งแต่แรก